สวัสดีค่ะชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ แล้วก็ตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนะคะ ริชาจะไม่ได้ทำดวงความรักแล้วนะ เนื่องจากไม่อยากให้มันไปมีอิทธิพลในการตัดสินใจนะคะ อยากให้มันเป็นเรื่องของคนสองคนมากกว่า แล้วก็ในคลิปอะค่ะจะมีเฉพาะดวงภาพรวมของการงาน การเงิน แล้วก็สุขภาพนะคะ โอเค มาดูกันเลยนะคะว่าในเดือนนี้ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้าง ใบแรกของพวกคุณได้สองไม้เท้า Knight of Cups The Star แปดเหรียญ The Fool Queen of Swords The Emperor Page of Cups The Empress แล้วก็ The Lovers นะคะ ในเดือนนี้ของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณโดดเด่นมากๆนะคะ ทำอะไรคนจะค่อนข้างให้ความสนใจนะ จะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ มาดูกันในเรื่องของหน้าที่การงาน การงานในเดือนนี้น่ะจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะมีความราบรื่นนะคะ ทำอะไรจะสามารถประสบความสำเร็จได้นะ แล้วก็ในบางคนน่ะ ค่อนข้างที่จะมีเป้าหมาย แล้วก็มีการประเมินสถานการณ์ มีการวางแผนที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ดูว่าในสิ่งที่พวกคุณทำในเดือนนี้น่ะ มันค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับที่ดีนะคะ แล้วก็พวกคุณค่อนข้างที่จะมีความสบายอกสบายใจ แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองมากๆนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายจะค่อนข้างให้ความเอ็นดูมากๆ จะสนับสนุนส่งเสริมนะคะ บางคนมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ ที่มันทำให้พวกคุณมีความโดดเด่น มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็มันจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้พวกคุณอาจจะต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญนะ ถ้าเกิดใครที่กำลังรอคอยอะไรอยู่ ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้รับนะคะ แล้วก็มันจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามานะ หรือถ้าเกิดใครที่รอคอยในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้รับนะคะ ดูว่าพวกคุณจะมีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีทางเลือกใหม่เข้ามา มีโอกาสใหม่ๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาให้กับพวกคุณได้ลองทำนะคะ มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าในหน้าที่การงานในเดือนนี้เนี่ยมีอะไรที่พวกคุณควรจะรู้เพิ่มเติมอีกบ้าง การงานในเดือนนี้เนี่ยทำอะไรจะประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือว่าใดๆเข้ามาก็ตามพวกคุณจะค่อนข้างเอาอยู่นะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่คิดในเรื่องของการที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงาน ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะทำสำเร็จนะคะ สิบดาบที่มันเข้ามาในเดือนนี้นะ มันจะเข้ามาเป็นตัวบอกว่ามันจะจบกับสิ่งเก่าๆเดิมๆนะคะ แล้วก็พวกคุณจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างนะคะ จะได้รับโอกาสที่ดีที่ถูกหยิบยื่นเข้ามานะ ทำอะไรถ้าเกิดติดขัดเนี่ย จะมีคนคอยให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะ หรือว่าในบางทีเนี่ยอาจจะเป็นพวกคุณเองที่ต้องเป็นฝ่ายช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ในสิ่งที่พวกเขาทำไม่ได้นะ ดูว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในในเรื่องของการทำงานนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่ตำแหน่งใหม่ที่มันดีขึ้นที่มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ที่มันมีความเติบโตมากขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดไปเนี่ยดูว่าได้ไปเติบโตแน่นอนนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังอยู่ที่เดิม ดูว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะเห็นความสำคัญของพวกคุณมากขึ้นนะคะ จะมอบหมายงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ที่มันทำแล้วเนี่ย พวกคุณจะได้รับเครดิต จะได้รับชื่อเสียงจากมันมากขึ้นนะคะ มองว่าหน้าที่การงานในเดือนนี้ดีมากๆนะคะ ถ้าเกิดมันมีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคเข้ามาเนี่ย พวกคุณก็จะสามารถเอาชนะได้จัดการได้ รับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามาทดสอบได้นะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะที่มันจะทำให้พวกคุณได้รับการยอมรับมากขึ้นนะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของการเงิน การเงินในเดือนนี้นะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ แล้วก็จะค่อนข้างมีความสบายอกสบายใจในเรื่องของการเงินมากขึ้นนะ บางคนเนี่ยอาจจะมีความหวังใหม่ๆในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ หรืออาจจะพบลู่ทางช่องทางในการหาเงินใหม่ๆเกิดขึ้น โดยเฉพาะใครที่ก่อนหน้านี้เคยทำอะไรไว้นะคะ เคยลงทุนลงแรงทำอะไรไว้นะ ในเดือนนี้จะได้รับผลตอบรับที่ดีกลับมานะคะ พวกคุณจะค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็เป็นที่น่าจับตามองมากๆนะคะ จะได้รับความเมตตาจากผู้คนที่เขาอยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันกับเรานะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายนะเขาจะค่อนข้างให้ความเอ็นดูเรามากเป็นพิเศษนะ แล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยมันจะมีทางเลือกใหม่ๆในเรื่องของ การเงินเข้ามานะคะ ในบางคนอาจจะมีอาชีพที่สองที่มันสามารถทำเงินได้นะคะ เป็นกอบเป็นกำด้วยนะ มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยมีอะไรที่พวกคุณควรจะรู้เพิ่มเติมอีก ถ้าเกิดใครที่อยากทำอะไรนอกเหนือจากอาชีพหลักนะคะ สามารถทำได้นะ ดูว่ามันจะมีอาชีพที่สองเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ จะมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพวกคุณก็อาจจะมีความคิดเครียดวิตกกังวลในเรื่องของการเงินอยู่บ้างนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มันค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นจะต้องจ่ายนะ แต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพวกคุณจะสามารถหมุนเงินไปได้ตลอดรอดฝั่งนะคะ ในเดือนนี้การเงินไม่แย่นะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังคนอาจจะเข้ามาหยิบยืมนะคะ ถ้าเกิดให้ได้ก็ให้ ถ้าเกิดให้ไม่ได้ให้บอกเขาไปตรงๆนะคะ หรือในบางคนเนี่ยอาจจะได้เข้าไปช่วยเหลือ support ในเรื่องของการเงินให้กับบุคคลอื่นก็เป็นไปได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ติดขัดปัญหาในเรื่องของการเงิน จะมีคนให้ความช่วยเหลือนะคะ จะมีทางแก้ทางออกแน่นอนนะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ในสิ่งที่พวกคุณคิดว่า มันอาจจะไม่ดีหรือว่าอาจจะ แย่หรือว่าอาจจะหาทางออกยังไม่เจอในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย พวกคุณจะหาทางออกเจอนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้ใครที่รอคอยเงินก้อนหรือว่าเงินใดๆก็ตามแต่ที่พวกคุณ ควรที่จะได้เนี่ย มันจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ จะได้รับในสิ่งที่พวกคุณรอคอยนะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้ให้ระมัดระวังความคิดเครียดวิตกกังวลนะคะ แล้วก็อย่ารับพลังงานลบเข้ามาเด็ดขาดนะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยในเรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะ ดูว่าพวกคุณค่อนข้างที่จะมีความสบายอกสบายใจมากๆนะคะในเดือนนี้ แต่ถ้าเกิดใครที่โหมงานหนักนะคะ ให้หาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอนะ แล้วก็สำหรับภาพรวมในเดือนนี้น่ะจะเป็นเดือนที่พวกคุณค่อนข้างโดดเด่นนะคะทำอะไรคนจะค่อนข้างจับตามองนะคะ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดู ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม ในสิ่งที่ทำอยู่นะคะ แล้วก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ มีทางเลือกใหม่เข้ามานะคะ มีความหวังใหม่เกิดขึ้น มีข่าวดีๆเข้ามา มีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใครที่รอคอยในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เพื่อไปสู่ตำแหน่งที่มันใหญ่ โตมากขึ้นนะคะ มีโอกาสที่พวกคุณจะทำสำเร็จนะคะ มีโอกาสที่จะได้ไปเติบโตที่อื่นได้ด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ริชาร์ดขอซาวเสียงของทุกคนหน่อยนะคะ ว่าถ้าริชาร์ดเปิดรับดูดวงส่วนตัว ค่าครู ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แบบดูแลตลอดไป จะมีใครสนใจไหมคะ โดยจะทำเป็นคลิปให้หนึ่งคลิป ต่อการเปิดไพ่หนึ่งครั้ง และเจ้าของดวงสามารถเข้าถึงหรือดูคลิปนั้นได้คนเดียว ในช่อง YouTube RICHATOMORNINGLORY และถ้ามีคำถามหรือมีเรื่องที่ต้องการถามเพิ่มเติม ลูกดวงสามารถถามได้ผ่านช่องคอมเมนต์ใต้คลิปดวงของตัวเอง และริชาร์ดจะเปิดไพ่ตอบให้ แต่ขั้นตอนนี้จะไม่ได้ทำเป็นคลิปให้อีกแล้วนะคะ เพียงแต่ริชาร์ดจะเข้าไปตอบในสิ่งที่ลูกดวงถามมาเท่านั้น แต่ในกรณีที่ต้องการให้ทำเป็นคลิปใหม่ ก็จะเป็นการจ่ายค่าครูใหม่ค่ะ และนอกจากนี้ ริชาร์ดยังเป็นตัวแทนขายประกันชีวิตของ เอ ไอ เอ ด้วยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจอยากให้ริชาร์ดเป็นคนดูแล สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ริชาร์ดมี ไอ ซี License สำหรับแนะนำการลงทุนนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้จะมีขายพวกกองทุนรวมด้วยค่ะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ